เคลียร์หมูดำได้เว้ย เวลาชาปีศาจไอ้ บ้า Citadel ป้อมปราการเฉพาะทาง อันตัวผมนั้น
กระตุกจิตกระชากใจ
มั่นใจว่ามิมีผู้ใดอาจหาญมาสู้กับผมได้อีกแล้ว
เหมียว
แต่ว่าทีมที่ผมมั่นใจที่สุดนั้นคงจะเป็นป้อมปราการทมิฬลอยฟ้ามา
หาการ
ซึ่งมันจะการันตีว่าจะได้ลิสแคท1ใช้พลังงาน80มีทั้งหมด10ชั้นเพื่อทุกคนจริงๆแล้วเพื่อความสนุกของผมเองแต่ว่าใช้คำว่าเพื่อทุกคนเพื่อให้มันดูดี
ให้นุชไม่ต้องพูดก็ได้
อ๋องั้นเอาอย่างนี้แล้วกันเพื่อความสุขของพวกเราทุกคนทั้งของคุณและของผมเราไปลุยป้อมปราการทมิฬกันไม่ต้องอัปเกรดตัวอะไรอีกแล้ว ไม่ใช่ว่าโหด XP ไม่พอ ชอบเปิดเผยความในใจอยู่เรื่อยเลยไปฟลอร์ที่1มาดูซิว่าจะเจอตัวอะไรบ้างอันดับแรกไม่ทำอะไรเลยมันจะไม่ปล่อยตัวอะไรมาเลยเหรอ บ้านะ ถ้าอย่างนี้ผมก็อัพเป่าตุงรัวๆสินี่มันจะดูถูกผมเกินไปแล้วนะเห็นแบบนี้แต่ว่าผมคือผู้ชายที่โค่นล้มพระเจ้าไปแล้วนะเดี๋ยวมันจะปล่อยตัวอะไรมาแน่นอน ปล่อยตัวสีดำมาเว้ยโอ้โหบอกเลยคาสลี่แพ้ทางนะเอ้าเฮ้ย โอ้โหแล้วเสีย โอ้ยเสียเวลาอัพเป่าตุงตั้งนานลิสแมนที่ได้มานี่ก็คือแม็กแมวนั่นเองจัดว่าดีเอาไว้ใช้เวลาตบบอสโอ้โหด่านนี้โคตรไกลเลยนะอัพเป่าตุงก่อนเลยเป่าตุงไปอีกหนึ่งรอบหมามาว่ะไปเลย Bomber Cat โคตรเถื่อนไปเลยนะ damage ไม่มี <laughs> ทำได้แค่หยุดเวลาโอ้โหกว่าจะตบหมาตายโคตรนาน
เฮ้ยนุชเราไม่ใช่ตัว damage
เราเป็นตัวซีซีให้ทีมมนุษย์มันก็เหมือนกับเอาปลาไปปีนต้นไม้อะนุช
Oh.
ถ้าเราไม่ได้อยู่ทุโอ้ตัวบ้าเลยอ๋อหนอนดำที่เคยเจอที่โรงเรียนเฮ้ย Bomber Cat นายจะพูดอะไรนะเราบอกว่ามันก็เหมือนกับเอาปลาไปปีนต้นไม้อะนุชอยู่ผิดที่มันก็ทำอะไรไม่ได้อ๋ออย่างนี้นี่เองเจ้า Bomber Cat แล้วนายควรจะอยู่ที่ไหนอะนอนอยู่บ้านเฉยๆเฮ้ยไม่ใช่เรา Bomber Cat เป็นแมวก็ต้องรู้จักทำมาหากินเว้ยมีหน้าที่มีภาษีต้องจ่ายเกิดในประเทศเนี้ยรายจ่ายเยอะรายได้ไม่พอโอ้100,000ด่านต่อไปจะได้อะไรนะไปลุยกันเลยโอเคเป่าตุ้งมาเลย อีกรอบหนึ่งนี่ผมเล่นเสี่ยงเกินไปหรือเปล่านะไปเลยเจ้าหุ่นกระป๋อง Robot Cat
อย่าเรียกเราว่าหุ่นกระป๋อง
อ้าวแล้วจะให้เรียกนายว่าอะไรอะ
สิ่งมีชีวิตที่ไร้หัวใจ
เอาแหละเดี๋ยวเราเนี่ยจะละลายช็อกโกแลตแล้วทำให้เครื่องยนต์กลไกของหุ่นยนต์อย่างแกเนี่ยพังไปเลย
Robot อย่างเราเนี่ย
จะบอกว่ามีระบบทำความสะอาด
ไม่มี
เราจะพูดทำไม
โอ้ยปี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 รู้สึกว่าเครื่องจะทำงานหนักเกินไปแล้วปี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 
Sniper Cat ฟอร์สี่โอ้หนอนมาเร็วมากเอาละ Bomber Cat ไปเลย
เฮ้ยนุชเราไม่น่าจะไหวนะ
นายน่ะอยู่ถูกที่ถูกเวลาอยู่แล้ว Bomber Cat
เออก็ได้นุช
จ้าแต่ว่าเทพยูกิมูระอย่างข้าน่ะไม่ว่าจะเป็นจักรวาลไหนก็อยู่ถูกที่ถูกเวลาอยู่แล้วเฮ้ย 250,000 ป่ะเมื่อกี้มือลั่นกดมาเร็วไปหน่อยลองดูมาโชว์ดิว่าจะไหวหรือเปล่าโอ้มาโชว์2ทีตาย เฮ้ยเดี๋ยวลองมาโชว์กับแซมบ้าดูหมาดำที่ว่ากัดหนักๆเมื่อเจอเข้ากับฝูงมาโชว์และแซมบ้าผมเข้าไปก็ต้องโดนกอริลลาตบตาย
เฮ้ยนุชอย่าเอาแต่พูดส่งคนมาช่วยเร็ว
เดี๋ยวฉันเนี่ยจะส่งเทพยูกิมุระไปอย่าลืมบูชาท่านเทพด้วยล่ะ
เออได้เลยนุชท่านเทพช่างศักดิ์สิทธิ์แป๊บเดียวก็ฆ่ากอริลลาได้แล้ว
เจ้าแมวน้อยทั้งหลายจงบูชาข้า ด้วยของหวาน3เวลา Cat Ticket บวก2เฮ้ยชอบคำนี้จังเลย Citadel ป้อมปราการมีใครสั่งพิซซ่าป่ะจ๊ะพิซซ่ามาส่ง
อะบัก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  เราเองอ่ะ
โอ้ไอเจ้าหมาบ้ากินแล้วไม่จ่ายตังค์ชักดาบนะมึงอ่ะเดี๋ยวดูว่ามันจะระเบิดตัวอะไรออกมาว่าแต่ พิซซ่าผมมันมีโจมตีเป็น wave นะ wave แทบไม่ออกเลย โอ้โห ฮงฮงมีแมวตัวไหนสั่งข้าวปั้นไหมจ้าเขาเรียกว่าข้าวปั้นหรือเปล่าวะ อาเฮือโอ้ยโคตรดี400,000รู้งี้ผมมาตบป้อมตั้งนานละโอ้ no
สวัสดีค่ะวันนี้เดียนจะมาเดินแคทวอล์ก
แคทวอล์กนั่นมันทางเดินของเราเนาะ
ก็ได้ก็ได้งั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมาเดินเด็ก dog walk นะคะ ดูค่ะไอ้เจ้าพวกไพ่แมวทั้งหลาย อะเฮือดูเดียนกับสวรรค์
ไอ้เจ้าพวกแมวโสโครกในแกทำให้หมาที่ข้าเลี้ยงไว้ตายอย่างงั้นเหรอแกจะต้องโดนพลังนิ้วทมิน อาเฮือ สงสัยทีมสีดำผมจะโหดเกินไป Cat Job บวก1 Cash Job คือตัวเพิ่ม XP มาลองดูซิว่าคาวบอยเนี่ยจะสามารถเอาชนะเจ้าหมาดำได้หรือเปล่า
ให้นุชดูถูกเราเกินไปแล้วนะเราคือสิงแม่นปืนนะนุช
ฉันว่านายไม่น่าจะไหวนะเดี๋ยวฉันให้ท่านเทพยูกิมุระไปช่วยแล้วกัน
ให้นุชดูถูกเราเกินไปแล้วนะเทพเทิบอะไรไร้สาระ
เฮ้ยไอ้เจ้าน้องแมวปากดีจังเลยดูสิข้าตบทีเดียวเออ ดูซะเฮ้ยเอาจริงเทพยูกิมุระแรงอยู่นะมันตบแรงเว้ยแต่ว่ามันบางถ้าเกิดว่าเราสามารถต้านศัตรูแบบให้มันมาอยู่เป็นกระจุกได้อะเราให้เทพยูกิมุระไปตบอะ มันจะโคตรแรงเลยเว้ยยูกิมุระก็ได้เข้าไปตบอะ ตบได้หลายตัวแล้วมันจะแรงมากนะเรียบร้อยนะเห็นไหมแป๊บเดียวช้างไปสวรรค์น่ะเจ้ามนุษย์นี่เจ้าฉลาดขึ้นเยอะเลยนะเนี่ยฉันว่าฉันก็มาไกลจนใกล้จะจบเกมแล้วนะฟอร์9ฟาวก็
ให้นุชทำไมนุชชอบผวนจังเลยวะ
มนุษย์ชอบผวนอย่างนั้นเหรองั้นนุชลองเจอประโยคนี้ดูสิผีหยุมหัว นุชลองผวนดูสิไม่เอาอะถ้าเราผวนออกไปประชากรทั้ง 1,000 ล้านคนจะต้องตกใจอย่างแน่นอน แย่แล้วทุกคน ผมมัวเล่นไปหน่อยโอเคฟอร์9มันโหดแล้ว ปล่อยตัวขึ้นไปรับตีเลยมาำนะฮีกับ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 ฮีกับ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 เราว่ามันไม่น่าจะร้องแบบนั้นนะนุชท่านเทพยูกิมุระไปเลยโอ้โหท่านเทพผมโดน slow ปึ๊บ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 ผมจะปล่อย Bomber Cat ไป stop มันเว้ย บาฮามุดดีป่าวะ เอาดีป่าวะคาสลี่ก็ได้ นีโอป่ะ พิซซ่าป่ะแย่แล้วโดนโต้ถึงหน้าบ้าน คาสลี่ผมนี่แหละจะสร้างกำแพง wave ขึ้นมา ทำให้ศัตรูไม่สามารถย่างก้าวมาข้างหน้าได้ ท่านเทพยูกิมุระครับจัดการมาเลย โอเคเรียบร้อยเคลียร์หมาดำได้นะบาฮามุดโอลิปล่อยไปหรือเปล่าเดี๋ยวมันต้องระเบิดตัวเถื่อนมาแน่นอนหมดแล้วเหรอ ได้สมบัติมานะด่านสุดท้ายยอดป้อมปราการ The Citadel แห่งนี้จะต้องโดนผมโค่นล้ม ว้าว ไปเลยเจ้า Bomber Cat ไปหยุดเวลาพวกมันซะ
ได้เลยเนอะ
Bomber Cat อีกหนึ่งที เป๋าตุงตอนนี้เลเวล2ไม่ต้องทำอะไรแล้วไปเลย Bomber Cat โอ้โหหมาตัวยาวมาอีกแล้วรอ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 ไม่ต้องรีบ ไอเนี้ยเป็นแค่ลูกน้องเว้ยท่านเทพยูกิมุระซัดเลยบาฮามุดไปช่วยท่านเทพอีกแรงหนึ่งเฮ้ยนุชลำเอียงจังวะทำไมไม่เรียกข้าว่าท่านเทพบาฮามุดบ้างนายเป็นมังกรน่ะผมมันจะปล่อยไอ้พวกแบบตัวเถื่อนๆมาเป็นลูกน้องตลอดเลยเหรอเนี่ย ไปเจ๊ไปได้เลยโอเคปล่อยทุกตัวให้หมดนีโอปะ เป็นไงล่ะทุกคนสังเกตที่ศัตรูโดนผมหยุดเวลาลัวๆใกล้จะถึงบ้านมาแล้วเว้ยเก็บท่านเทพยูกิมุระไว้ก่อนเอาท่านเทพไว้ซัดบอส โอ้โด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  หมูป่าทมิฬมาแล้วจ้าฉันจะใช้ความชั่วฉันจะใช้พลังทมิฬสยบแมวอย่างพวกแกโอ้โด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 ว่าแต่ไอ้เจ้ากอริลลาแกอย่าบังซีนฉันได้ไหมวะฉันกำลังพูดอยู่เนี่ยไอ้เจ้ากอริลลาบ้า กอริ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 ลลาเด่นกว่านะจ๊ะกอริลลาขออยู่ด้านหน้า นีโอป่ะโอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god ท่านเทพยูกิมุระไปซัดมาเลยครับ สมแล้วจริงๆเลยที่เป็นเทพทมิฬ ปล่อยเจได้อีกหนึ่งตัวได้ rare ticket มาดูซิว่าจะได้ตัวอะไร อยากจะลองฟาร์ม XP แบบขั้นสุดยอดดู XP State XP Megabit XP Colosseum นะคือผมมาจัดการได้หมดแล้วเว้ยเหลือแค่ Merciless XP ที่ผมยังเอาชนะไม่ได้ขอลองแค่ครั้งเดียวพอเพราะว่ามาโอ้โห150
ควาย
โอ้ my god จะไหวหรือเปล่านะขอเปิด max แล้วกันแล้วก็ขอเปิด sniper เพราะว่ามันใช้150ผมไม่อยากพลาดแล้วก็ขอใช้สมบัติด้วย พลาดไม่ได้แพ้ไม่ได้เพราะว่าการที่ผมแพ้เท่ากับว่าผมขาดทุนผมจะต้องใจเย็นมีสติเว้ย โอเคหมาดำมานะ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น อ๋อโอเคไปรับตีนได้เลยอย่าให้ป้อมโดนเว้ยปล่อยแต่ตัวเล็กตัวน้อยไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมันจะต้องมีตัวระเบิดมาเถื่อนแน่นอนกอริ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 ลาสัมผัสได้ว่ามนุษย์เนี่ยกำลังเสียวอยู่ใช่ไหมจ้ามาดูกันว่ามันจะระเบิดเป็นตัวอะไรทุกคน หมูดำ เฮ้ย ถ้าหมูดำแค่นี้ผมชนะได้แน่นอนทุกคนโอ้โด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 ไอ้เจ้ามนุษย์นี่แกจะดูถูกข้าเกินไปแล้วนะแกฟังคุณงามความดีของฉันนะ ฉันฆ่าพระเจ้ามาแล้วแล้วฉันก็ปราบ The Citadel สีดำมาแล้ว เดี๋ยวนะฆ่าพระเจ้านี่เป็นความดีเหรอวะเนี่ยหมูอย่างฉันจะชำระล้างตรรกะที่บิดเบี้ยวของแกเอง
ไม่ยอมหรอกนะแมวอย่างพวกเราเนี่ยจะปกป้องเงินในกระเป๋าของมนุษย์ถ้ามนุษย์แพ้ขึ้นมาพวกกูได้ไปอยู่วัดแน่เลย
นีโอปะ เฮ้ยเดี๋ยวมีสิทธิ์แพ้อยู่นะ The Citadel อ่ะมันมีแค่หมูมาแต่ว่ามันไม่ได้เยอะแบบนี้ไงอันนี้แบบกอริลล่ามาอุ๋งอุ๋งด้วยจิงโจ้ด้วยราชาปีศาจด้วยมีเสียวแล้วทุกคนไม่นะ โอ้ยคือเงินน่ะตันแต่ว่าสู้มันไม่ได้ควรจะเปลี่ยนมาโชว์เป็นตัวสีดำตัวอื่นหรือเปล่านี่โอไปก่อนเลยไม่กล้าเปิด speed อะใจคอไม่ดีเอ้ย ไปเคลียร์หมูดำได้เว้ย เวลาชาปีศาจไอ้ ไป30กระป๋องมาน้ำยิงแรงมาก หมดจากหมูป่าแล้วก็มีแค่ม้าน้ำนี่แหละที่ยิงแบบโอ้โหโคตรแรงทุกตัวเข้า true form หมดแล้วนะ เรียบร้อย
ให้พวกเราเร็วรีบกระทืบมันเร็วเดี๋ยวถ้าเราแพ้อีกเดี๋ยวได้ไปอยู่วัดนะ
เรียบร้อยนะ800,000 บวกกับ2 ล้านบิดสเตทให้ Cat Job 1ด่านนี้เจอสีแดงนะดีนะที่ผมเนี่ยใส่แมวมาแบบครอบคลุมไม่ว่าจะปวดหลังปวดตัวปวดหัวปวดกระเมื่อได้แมวหลากหลายชนิดเข้าไปทุกคนจะต้องอาการดีแน่นอน
นุชเดี๋ยวแมวอย่างพวกเราไม่ใช่ยาครอบจักรวาลนะนุช
เรียบร้อย yes Cat Job บวก1เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม